ซอนเทส 368K The u l t i m t t e c o n f i n e n c e ให้คุณเดินทางอย่างเหนือระดับไปกับสุดยอดนวัตกรรมล้ำสมัยพร้อมมอบความมั่นใจให้ทุกการเดินทาง c o n f i d e n t in Luxury Design ดีไซน์หรูหราระดับอัลตาลักชวรีที่ประสานความทันสมัยและความสปอร์ตสุดเร้าใจได้อย่างลงตัว Confident in p e r เ o r m a n c e เครื่องยนต์ High c o m p r e s s i o n Performance แรงสุดในคลาสขนาด368 cc ลูกสูบฟอร์ดคุณภาพเนื้อระดับกับล็อกเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อความทนทานและตอบสนองต่อพละกกำลังแรงอัดสูงโดยเฉพาะ Confident in Quality มั่นใจไปกับคุณภาพระดับสากลไฟหน้าฟู LED โปรเจคเตอร์6ดวง ร้อมไฟเดย์ไลท์แบบฟลว i ิ่งเอฟเฟกไฟท้ายฟูล LED ดีไซน์เอกลักษณ์โชกคอัพหน้าอัพไซด์ดาวสามารถปรับค่าคอมเพรสชันและรีบาวได้โชคอัพหลังปรับได้5ระดับรองรับได้ดีทุกสภาพถนน c o n f ิ d เ n น i ์อินเซฟปลอดภัยยิ่งขึ้นกับระบบเบรก Dual Channel ABS กับปั๊มเบรกแบบเรเดียลเมาส์4ลูกสูบจากแบรนด์เจจูนสัญชาติสเปน มาพร้อมระบบ traction control ช่วยป้องกันการเลื่อนถลฟังก์ชันเบรกมือที่ช่วยให้คุณมั่นใจเมื่อต้องจอดรถชั่วคราวบนทางลาดมั่นใจกับระบบตรวจสอบแรงดันลมยางที่ใช้ชิปสัญชาติเยอรมน,นีที่มีความแม่นยำสูง Comfort for everyone เบาะนั่งกว้างสมผัสสบายระดับโซฟาพร้อมพื้นที่ใต้เบาะขนาดใหญ่ถังน้ำมันใหญ่17ลิตร ให้คุณเดินทางได้ไกลกว่าให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นกับชิวหน้าไฟฟ้าที่ปรับระดับได้ในขณนะขับขี่สะดวกสบายกับกุญแจย์เลสมาตรฐาน IP 6 7ที่ปลดล็อกรถได้เมื่อกุญแจอยู่ในระยะ1.5เมตรจากตัวรถ Connect Anytime หน้าจอ TFT ขนาดใหญ่สามารถปรับเปลี่ยนอินเทอร์เฟสได้ตามสไตล์ของผู้ขับขี่ s อนเทสสมาร์ทแอปเชื่อมต่อคุณกับรถได้ในแอปเดียวพร้อมฟังก์ชัน m i ลเล r Screen กล้องบันทึกหน้าหลังแบบบูเลตดีไซน์พร้อมจับภาพทุกช่วงสำคัญให้คุณมั่นใจในทุกเส้นทาง The Ultimate Confidence Sontest 368K